สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ A Day Superbike 168 จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมขออนุญาตพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาชมรถเข้าใหม่นะครับ วันนี้นะครับ คือ Harley Davidson Sportster 883 Iron นะครับ ตัวรถปี 2016 จดปี 17 ของแต่งถือว่าเยอะนะครับ สภาพพร้อมใช้รถมีการ service ให้หมดแล้วนะครับ ไม่ย่อยไปพวกไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ยางเยิงของใหม่หมดผ้าไปเป็นของใหม่หมดเลยนะครับฮะของแต่งก็เยอะด้วยสำหรับคันนี้นะครับ ตัวรถสีเดิมจากโรงงานนะครับนะฮะ สภาพสวยใสเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ มีการแต่งภายนอกให้สวยงามนะฮะยกตัวอย่างเช่นพวกแฮนด์นะครับแฮนด์แต่งนะครับนะฮะฝาปิดปั๊มบน มือเบรกมือคลัตช์ของโรเลนแซนปลอกแฮนด์แต่งนะครับนะฮะแฮนด์จะเป็นแฮนด์ยกแบบนี้นะครับสวยงามดูจิโกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวถังสีเทานะฮะจากโรงงาน แล้วก็ด้านล่างก็มีพวกกันล้มเครื่องนะครับกันล้มเป็นสามารถพักเท้าได้ด้วยนะฮะเหยียบตรงนี้ก็ได้นะครับนะฮะสำหรับท่านใดที่อยากจะยืดขาแบบทรง cruiser นะครับ กรองอากาศแต่งนะครับนะฮะของ Screaming Eagle นะครับ พักเท้าแต่งนะครับ ฝาครอบแข้งตรงนี้ก็ของแต่งนะครับ กระเป๋าหนังมีสองข้างนะครับ ซ้ายขวามีให้หมดเลยนะครับ ดูนะฮะ ให้หมดเลยนะครับ ซ้ายขวา2ใบนะครับ เบาะเป็นเบาะแต่งนะครับ rack หลังแต่งเช่นกันนะครับ สายพานสภาพสวยใสนะครับ ยางเต็มๆดอกยางหนวดยางเต็มๆนะฮะเพื่อนๆดูนะฮะ สวยงามสวยงามนะครับ แล้วก็พวกเพจต่างๆโลโก้พวกนี้นะฮะของแต่งหมดเลยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ขาจับป้ายทะเบียนด้านข้างพับได้นะฮะนี่พับได้นะครับ ตรงนี้นะครับป้ายทะเบียนเลขสวยแถมให้นะครับ แล้วก็กระเป๋าหนังโช้คหลังเดิมนะครับนะฮะพักเท้าซ้ายขวาของแต่งหมดเลยนะฮะฝาครอบด้านข้างก็ของแต่งหมดเลยนะฮะสายหัวเทียนนี่ของ Screaming Eagle นะครับ พักเท้านะครับ แล้วก็จะมีการล้มล้อหน้าที่เป็นแกนตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับของแต่งนะครับ ยางหน้านะครับดูนะฮะดอกยางเต็มๆนะครับเพื่อนๆหาอยู่บอกเลยไม่ผิดหวังนะฮะสเปค 5 HD นะครับเลขเครื่องเลขโค้งอย่างชัดเจนนะครับ เลขไมล์ 21,000 นะครับเพื่อนๆนะฮะ เดี๋ยวกุญแจ กุญแจเป็นแกคีเลสนะครับเพื่อนๆนะฮะแค่พกใส่กระเป๋ากางเกงไว้นะครับ มาฟังเสียงกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ดังลั่นนะฮะท่อ Wet and High นะครับเพื่อนๆทรงนี้ต้องบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนครับสายจิกโกนะครับ มันหล่อลงตัวจริงๆคันนี้นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ด้วยนะครับ ดาวเริ่มต้นแค่ 24,000นะครับเพื่อนๆไม่ต้องค้ำซื้อแค่คนเดียวนะครับ ดาว 24,000ได้ขี่ฮาร์เลย์นี่โอ้โหแม่เจ้าเอ้ยหาไหนไม่ได้แล้วครับ ถามมาได้นะฮะสอบถามกันเข้ามานะฮะถ้าได้ชอบใจนะครับ โอเคนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ